ต้นแนบอุรา พันไม้เลื้อยสวยงาม ไม้มงคลโตช้า ดูแลรักษาง่าย จากลักษณะต้นที่แนบไปกับของที่มันเลื้อย ไม่ใช่แค่แนบแค่ลำต้น ใบก็แนบไปด้วย จึงเป็นไม้เลื้อยที่มีความโดดเด่นสวยงาม ก็กลายเป็นไม้เลื้อยที่เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับการจัดสวนนะครับ ความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกต้นแนบอุรา ต้นแนบอุราจะเป็นไม้มงคลรุ่นใหม่นะครับ ที่มีความเชื่อที่น่าสนใจก็คือว่าจะช่วยเสริมความรักให้ดีขึ้น คนที่เริ่มคบกันก็จะเสริมให้ความรักนั้นยั่งยืนนาน ส่วนคนที่อยู่กันมานานความรักเริ่มจืดจางก็ช่วยเสริมให้ความรักกลับมาเบ่งบานได้อีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นคนไม่มีคู่ก็จะทำให้จิตใจเบิกบานและมีความสุขสดชื่นในทุกๆวัน นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อของคนวัยทำงานว่าการตั้งกระถางต้นอุราเล็กๆไว้บนโต๊ะทำงานจะช่วยให้มีสมาธิและส่งผลให้งานราบรื่นมากขึ้นด้วย นอกจากนี้คุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์ของต้นแนบอุราก็คือว่าเป็นไม้ฟอกอากาศที่ดูดสารพิษและดักจับฝุ่นละอองได้ ที่สำคัญคือดูแลง่ายมาก แม้จะทำงานยุ่งจนไม่ค่อยมีเวลาก็สามารถเพาะพันธุ์เลี้ยงไม้ชนิดนี้ได้ ขอให้มีพื้นที่และแดดรำไรก็เหมาะสำหรับการเติบโตของพืชก็พอแล้วครับ วิธีการปลูกก็ง่ายๆนะครับ เราใช้วิธีการปักชำยอด โดยเริ่มต้นจากการหาต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีโรคพืช ไม่มีความเสียหายจากแมลง ที่สำคัญขนาดลำต้นต้องยาวมากพอ ซึ่งก็ควรจะประมาณสัก 30-40 เซนติเมตรนะครับ แล้วเราก็แบ่งยอดมาปักชำ โดยการตัดยอดบนสุดให้มีความยาวประมาณ 10 เซนติเมตร แล้วนำ 10 เซนติเมตรนั้นมาแบ่งสัก 4 ลำต้น คอยดูว่าลำต้นไหนมีใบมากกว่า 1 ใบก็ให้เด็ดใบที่มากกว่า 1 นั้นออกเพื่อให้ลดการคายน้ำของใบ แล้วก็นำไปปักในดินร่วนซุยที่ระบายน้ำได้รวดเร็วนะครับ รดน้ำให้ชุ่ม แดดรำไรเติมปุ๋ยทุกเดือน ต้นแนบอุราก็จะเติบโตอย่างช้าๆ อย่าลืมหาไม้เสียบไว้ข้างๆให้เขาเลื้อยเติบโตได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ